ใครจะไปคิดว่าซีรีส์หนังไทยกำลังก้าวสู่ฮับของเอเชีย ในยุคที่ทุกคนดูทีวีน้อยลง เมื่อทีวีและโรงหนังถูก disrupt ด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล เพราะผู้ชมเริ่มดูหนังซีรีส์ออนไลน์กันมากขึ้น แพลตฟอร์มใหญ่จึงเข้ามามีบทบาททั้งในไทยและตลาดโลก ล่าสุด Netflix ประกาศลงทุนคอนเทนต์ไทยกว่า หกพันห้าร้อย ล้านบาท ตั้งแต่ปี หกสี่ สร้าง original กว่า ยี่สิบ เรื่อง และหลายเรื่องติดอันดับยอดชมสูงสุด การลงทุนครั้งนี้ไม่เพียงสร้างหนังและซีรีส์ แต่ยังผลักดันไทยสู่ศูนย์กลางคอนเทนต์เอเชีย และสร้างงานให้กับคนทำภาพยนตร์กว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตำแหน่ง ด้านรัฐบาลเองนะคะ ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้เป็นหัวใจเศรษฐกิจที่ตั้งเป้าสร้างงานกว่า ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สี่ ล้านล้านบาท นอกจากนี้นะคะ ไทยก็ยังเป็นโลเคชั่นถ่ายทำระดับโลกของหนังและซีรีส์หลายเรื่อง อย่าง The White Lotus Season สาม ที่ถ่ายในไทยทั้งเรื่อง โดยได้สิทธิประโยชน์จากรัฐ เช่น Tax Rebate สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองถ่ายลงทุนตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป หลังออกอากาศไม่กี่ตอนการค้นหาเกี่ยวกับเกาะสมุยเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมียอดจองโรงแรมเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าการสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงช่วยสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนระดับประเทศได้มากขึ้น ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของทีมโปรดักชันได้ชัดเจน และการลงทุนจากแพลตฟอร์มต่างประเทศจะเพิ่มการเข้าถึงคอนเทนต์เหล่านี้ให้ผู้ชมทั่วโลกได้ง่ายขึ้น ที่คนในอุตสาหกรรมบันเทิงยังเดินหน้าต่อไปได้ แม้จะอยู่ในยุคที่คนเสพสื่อด้านทีวีหรือโรงหนังน้อยลงทุกวันก็ตาม